I never made it, but I know what it takes. I'm motivated by a mix of emotion. Got my statement, and I'm reading it slow so I can understand it fully.
สวัสดีครับ พบกับผม Phot ลายเซ็นชีวิตดีดี ลายเซ็นต้องดีครับ ครับท่านผู้ชมครับเพื่อนสมาชิก ที่ติดตาม ช่อง YouTube ของผมนะครับ Phot ลายเซ็น วันนี้นั้นผม ได้เดินทางไป ที่ การไฟฟ้าฝ่ายผลิตนะครับกฟผ.นะครับ ซึ่ง เป็นสำนักงานกลางและตั้งอยู่ที่ บางกรวย จังหวัดนนทบุรี อยู่ ใกล้กับสะพานพระราม 7นะครับ ตรงนี้เขาเรียกเป็นศูนย์การเรียนรู้ ของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตนะครับ เขาก็จะมีอาคารนิทรรศการ มี station สถานีในการที่จะ อัดประจุไฟฟ้า พลังงานให้กับรถ EV ทั้งหลายนะครับ แล้วก็มีตัวอย่างของบัส ซึ่งใช้ EV ก็เป็นการทำบัสขึ้นมาเป็นขนาดใหญ่แล้วก็จะนำร่อง จะมีโอกาสได้ใช้หรือไม่อย่างไรนั้นก็เห็นมีการศึกษา ความพร้อมอยู่นะครับ วันนี้ก็ต้องเรียนว่าภาพที่อยู่ในนิทรรศการนั้น ช่วงท้ายของ การนำเสนอเรื่องลายเซ็นแล้วก็ผมจะ ทิ้งภาพบรรยากาศที่ได้ไปเข้าเยี่ยมชมนิทรรศการนะครับ ก็ค่อนข้างสะดวกดีครับเขามีทีมงานที่คอยดูแลแล้วก็ให้ความรู้ แล้วก็ตอบข้อซักถาม กับท่านผู้เข้าเยี่ยมชมนะครับ ก็ไม่มีขั้นตอนยุ่งยากครับใช้บัตรประชาชน นะครับแล้วก็กรอกข้อมูลนิดหน่อยนะครับก็เข้าชม ฟรีครับไม่มีค่าบริการนะครับ ส่วนมากก็จะเป็นคณะของโรงเรียนนะครับเด็กนักเรียนก็ดีเยาวชนก็ดีนะครับแล้วก็มีคณะของ หน่วยราชการต่างๆแล้วก็มีภาคเอกชนก็เข้าไปดูงานเป็นกลุ่มนะครับก็สะดวกดีครับสถานที่เขาสวยงามนะครับ ครับวันนี้ผมจะนำเสนอประเด็นของ เรื่องลายเซ็น ก็เช่นเคยครับ ผู้ที่เยี่ยมชมหรือติดตามก็สอบถามเหมือนกันประเด็นของลายเซ็นว่า มีแนวคิดอย่างไรว่าลายเซ็น ที่บ่งบอกถึงความเจ้าชู้ ความเจ้าชู้เนี่ยผมคิดว่าเป็นเรื่องที่หลายคนคงเห็นในชีวิตจริงแหละครับ แต่ถ้าเรื่องลายเซ็นแล้วมันจะเป็นอย่างไรหรือไม่ผมมีประเด็นจะนำเสนอในเรื่องของ การบ่งบอก ลายเส้น ที่จะทำให้เห็นว่าเจ้าตัวของผู้เป็นเจ้าของลายเซ็นนั้น มี พฤติกรรมหรือ มีอุปนิสัย ทำนองเจ้าชู้อะไรประมาณนี้นะครับ ก็เป็นเรื่องซึ่งเป็นบุคลิกของเจ้าของลายเซ็นเขานะครับ ประเด็นทั้ง3ประเด็นนี้ผมจะยกตัวอย่างความเป็นเจ้าชู้ว่า ลายเส้นมันจะบ่งบอกแบบไหน ถึงปรากฏว่าเป็นคนเจ้าชู้หรืออย่างไรนะครับ ประเด็นแรกครับ แน่นอนหลายท่านก็คงทราบเหมือนกันว่าคนที่ใช้ ลายเส้นในลายเซ็นนั้น โดยการตวัด ลากเส้นตวัดยาวๆนะครับ ก็เป็นการบ่งบอก ทางหนึ่งเหมือนกันว่า บุคคล ผู้นั้นเนี่ยค่อนข้าง มีอารมณ์จินตนาการแล้วก็ เป็นอะไรส่วนตัวที่แสดงความเป็นเจ้าชู้ คือเป็นนั้นว่าเส้นสายของเขาตวัดไป ยิ่งไกลมากหรือตวัดโค้งมากหรืออย่างไร นั่นก็เป็นการบ่งบอกถึงความเจ้าชู้กับบุคลิกของเจ้าของเองนะครับ จะพูดแบบภาษาบ้านๆก็คือ ไปที่ไหนก็แวะที่นั่นอะไรทำนองนี้ครับนะครับผมจะยกตัวอย่างลายเซ็นทำนองนี้ให้ดูนะครับ ผมจะขีดเป็นเส้นบรรทัดให้ท่านเห็นนะครับว่าลายเส้นของคนเจ้าชู้นั้นมันจะออก ไปทำนองไหนนะครับ ตัวอย่างเส้นสองเส้นนี้คือเส้นของบรรทัดนะครับ ผมจะยกตัวอย่างลายเส้นของคนเจ้าชู้นะครับ ลายเส้นของคนเจ้าชู้เนี่ยจะมีการตวัดแล้วก็ตวัดเส้นหางออกไปค่อนข้างยาว บางคนก็อาจจะลงมาต่ำได้ครับ งั้นบางท่านเห็นลายเส้นที่มันเป็นเส้นสีหรือเส้นที่ค่อนข้างยาวกว่าปกติ ท่านลองสังเกตดูครับ ไม่มากก็น้อยเขาจะแสดง อะไรออกมาให้ท่านเห็นนะครับว่าเจ้าของลายเซ็นนั้น บ่งบอกถึงความเจ้าชู้อยู่ในตัวเขา นะครับอย่างที่ผมเกริ่นเมื่อครู่นี้ครับ ไปถึงไหนก็แวะที่นั่นอะไรประมาณนั้นนะครับนี่คือ เส้นสายที่ผมนำเสนอเป็นประเด็นแรกนะครับเดี๋ยวดูอีก2ประเด็นครับ อีก2ประเด็น ประเด็นที่2นะครับ อันนี้เป็นเส้นบรรทัดเหมือนกันนะครับ ประเด็นที่2นั้น ท่านสังเกตให้ดีนะครับว่า เวลาเซ็นเนี่ย หลายท่านจะเซ็นเป็นตัวอักษรตัวโตแล้วก็ตัวหนังสือเขาก็จะอยู่ในกรอบของบรรทัดอันนี้เดี๋ยวจะเซ็นเป็นแบบปกติให้ดูนะครับ อันนี้ก็คืออยู่ในกรอบปกติ แต่ครับท่าน มันแบบเดียวกันนี่แหละครับ แต่การเขียนของเขา รูปร่างขนาด ชื่อของเขามันเปลี่ยนไปครับ อันแรกเนี่ยนะครับ ค่อนข้างจะเต็มบรรทัด ตัวนำเนี่ยค่อนข้างเต็มบรรทัด อันที่สองนี่อยู่ครึ่งเดียวครับ อาการแบบนี้จะมีให้เห็น เป็นบางช่วง เอ๊ะเดี๋ยวเซ็นตัวเล็กเดี๋ยวเซ็นตัวใหญ่ เดี๋ยวก็เซ็นตัวเล็กตัวใหญ่ ความหมายของการเซ็นแบบนี้สำหรับคนที่มี พฤติกรรมหรือเข้าข่ายว่าเจ้าชู้นั่นหมายความว่า เขาจะค่อนข้าง ใจโลเล การเซ็นไม่มีมาตรฐานอยู่กับตัวเองว่าขนาดของลายเซ็นมันควรจะพอเหมาะแบบนี้ประมาณนี้ แต่เขาก็เซ็นเล็กเซ็นใหญ่เรื่อย เดี๋ยวเซ็นใหญ่ให้เห็นเดี๋ยวเซ็นตัวเล็กให้เห็น นั่นคือการเซ็นของขนาดชื่อของตัวบุคคลนั้นเดี๋ยวเล็กเดี๋ยวใหญ่แต่รูปแบบลายเซ็นยังเหมือนเดิมครับ ไม่เกี่ยวกับตวัดหางนะ เอาขนาด ใหญ่ก็เล็กใหญ่ก็เล็กต้องสังเกตครับ เขาจะปล่อยพฤติกรรมอย่างนี้ออกมาให้ท่านเห็น นะครับนี่คือแบบที่สอง แบบที่สามครับ แบบที่สามก็ต้องยอมรับว่า จะดูยากสักนิดหนึ่งเพราะว่า แบบที่สามเนี่ยเขาจะเขียนตัวหนังสือที่ค่อนข้าง เดี๋ยวจาง เดี๋ยวเข้ม เดี๋ยวจางเดี๋ยวเข้มนะครับ ผมจะเซ็นแบบลายเซ็นอันเดิมให้ใกล้เคียงนะครับ มันจะมีเส้นจางๆนะครับแล้วเดี๋ยวเวลาอีกอารมณ์หนึ่ง งั้นเดี๋ยวจางเดี๋ยวเข้มเดี๋ยวจางเดี๋ยวเข้ม เมื่ออันที่สองนั่นขนาดครับ แต่อันที่สามนี่คือ น้ำหนักมือที่ลงเนี่ยบางๆเซ็นแบบลอยๆถ้าพฤติกรรมแบบนี้เขาเรียกตัวบุคคลว่าใจเขาโลเลครับ เบื่อง่าย เห็นอะไรชอบครับ แต่แป๊บเดียวก็เบื่อครับ ก็เหมือนเด็กซื้อของเล่นอะไรประมาณนั้นท่าน เล่นแป๊บเดียวครับ แล้วก็เลิก นี่คือ จิตใจของบุคคลที่มีลายเซ็นเดี๋ยวจางเดี๋ยวเข้มเดี๋ยวจางเดี๋ยวเข้ม นะครับก็โดยสรุป ประเด็นของ สิ่งที่บ่งบอกในลายเส้น กับลายเซ็นนั้น ที่จะให้เห็นความเป็นเจ้าชู้ของตัวบุคคล นั่นหมายความว่า หนึ่งเป็นเรื่องของการตวัด หางนั้นค่อนข้าง ข้ามเส้นไป มากพอสมควร มีลายเส้นโค้ง สวยงามครับ แต่ก็บ่งบอกถึงอย่างที่ผมได้ตั้งข้อสังเกตไว้ อย่างประเด็นที่สองก็คงเป็นเรื่องขนาด ใหญ่ แล้วเดี๋ยวก็แบบฟอร์มเดิมแต่เขียนเล็กลง ใจเขาไม่แน่นอนครับ จนกระทั่งแบบที่สามก็คือเขียนจาง ตัวอักษรบางทีไม่ครบก็มี แต่บางทีเขียนเข้ม ตัวอักษรก็เต็มครบเครื่อง ก็มี งั้นจิตใจของเขา โลเลโลเลครับ นะครับ ก็ เป็นสิ่งหนึ่งที่ผมตั้งข้อสังเกตให้กับท่านผู้ชมได้ ลองพิจารณาดูนะครับเพราะว่าบุคคลเจ้าชู้มันก็ มีให้เราเห็นอยู่แต่ว่าบางครั้งถ้ามองจากลายเซ็นก็ต้องสังเกตครับ งั้นผมเลยทิ้งประเด็นไว้เพียง3ประเด็นเท่านั้นนะครับขอให้ท่านได้ติดตามนะครับให้กำลังใจกับผมด้วยนะครับ กด ติดตาม แล้วก็ดูช่อง YouTube ของกระผมนะครับ Phot ลายเซ็น ชีวิตที่ดี
ความสุขแท้จริงอยู่ที่ใด ในท้องทะเลกว้างไกล หรือบนภูเขายิ่งใหญ่ ช่วยบอกฉันที บอกฉันที แสงแรกที่เราพบกัน ความเบิกบานและพลังสำคัญ ด้วยความสดใส มันดังความสุข ทุกที่ทุกทางสว่างสวัย ด้วยความรุ่งเรืองแห่งศรีวิไล